คุณผู้ฟังครับ เคยสังเกตไหมครับว่าถนนบางสายในบ้านเรา สร้างกันมารุ่นปู่ย่าตาทวด จนลูกหลานโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็ยังสร้างไม่เสร็จเสียที เครื่องจักรสีเหลืองอ๋อยจอดแช่ไว้จนสนิมกิน ป้ายบอกทางเบี่ยงวางระเกะระกะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ข่าวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำซาก ราวกับเทปม้วนเดิม เดี๋ยวคานหล่น เดี๋ยวแผ่นปูนร่วง หรือหนักที่สุดคือ เครนยักษ์พังคลืนลงมาทับรถที่วิ่งผ่านไปมา จนชาวบ้านแถวนั้นเขาขนานนามถนนเหล่านี้ว่า ถนนเจ็ดชั่วโคตร หรือถนนกินคน หลายคนตั้งคำถามด้วยความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นเพราะอาถรรพ์เจ้าที่เจ้าทางที่แรงจนสร้างไม่ได้ หรือเป็นเพราะความซับซ้อนทางวิศวกรรมที่ยากเกินมนุษย์จะเข้าใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่ซับซ้อนกว่าโครงสร้างสะพาน และน่ากลัวกว่าวิญญาณอาฆาตก็คือ โครงสร้างของกิเลสในใจคนนี่แหละครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังโครงการก่อสร้างระดับหมื่นล้าน ที่ฉากหน้าคือความเจริญรุ่งเรือง แต่ฉากหลังคือการเดิมพันด้วยชีวิตของผู้บริสุทธิ์ เรื่องราวของสัญญามรณะที่แลกมาด้วยความโลภและจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่โครงการก่อสร้างทางยกระดับสายหลัก เส้นเลือดใหญ่ที่คนนับแสนต้องใช้สัญจรทุกวัน โครงการนี้มีประวัติยาวนานและโชโชน ผู้รับเหมาทิ้งงานไปแล้วหลายราย ทิ้งไว้เพียงตอหมอคอนกรีตโดดเดี่ยวกลางถนนที่ดูเหมือนอนุสรณ์สถานแห่งความล้มเหลว จนกระทั่งวันหนึ่ง โครงการนี้ถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่ด้วยงบประมาณมหาศาล และผู้ที่เข้ามารับช่วงต่อในงานช่วงที่ยากที่สุด ก็คือบริษัทของเสี่ยชัยนามสมมุติ ชายผู้กว้างขวางในวงการรับเหมาที่ขึ้นชื่อเรื่องความใจถึง พึ่งได้ และที่สำคัญคือทำงานไว สั่งได้ดังใจ เสี่ยชัยเป็นภาพสะท้อนของนายทุนยุคใหม่ที่บูชาเงินตราเป็นพระเจ้า ปรัชญาการทำงานของเขาเรียบง่ายมากครับ คือลดต้นทุน เพิ่มกำไร และความปลอดภัยเอาไว้หลัง เสี่ยชัยมักจะบอกลูกน้องเสมอว่า งานก่อสร้างมันก็เหมือนการเล่นมายากล คนดูเขาเห็นแค่ตอนเสร็จสวยๆ เขาไม่มานั่งดูหรอกว่าข้างในเรายัดไส้อะไรไว้ เขาจึงมีเทคนิคแพรพราวในการซิกแซกสเปควัสดุ เปลี่ยนเหล็กเกรด A เป็นเกรด B เปลี่ยนปูนคุณภาพสูง เป็นปูนผสมน้ำเยอะๆ เพื่อให้ได้ปริมาณมากที่สุด ส่วนต่างที่ได้มาก็นำไปแปรเปลี่ยนเป็นรถหรู บ้านหลังโต และบารมีที่ใครๆก็ต้องเกรงใจ งานช่วงที่เสี่ยชัยรับผิดชอบ คือช่วงรอยต่อมรณะ ที่ต้องยกคานคอนกรีตขนาดมหึมา ข้ามถนนหลวงที่มีรถวิ่งสวนกันตลอดเวลาตามเงื่อนไขสัญญา เขาต้องเร่งงานให้เสร็จภายในสิ้นปีนี้ เพื่อให้ทันกำหนดเปิดใช้ช่วงปีใหม่ ไม่อย่างนั้นจะโดนค่าปรับมหาศาล ความกดดันเรื่องเวลาทำให้เสี่ยชัยตัดสินใจทำในสิ่งที่วิศวกรทุกคนต้องส่ายหน้า นั่นคือการสั่งเดินเครื่องจักรแบบ non-stop 24 ชั่วโมง ไม่มีการหยุดพักเครื่อง ไม่มีการซ่อมบำรุงตามรอบ และที่เลวร้ายที่สุดคือ การนำเครนยกของเก่าเก็บที่ปลดระวางไปแล้ว กลับมาทาสีใหม่ แล้วใช้งานเยี่ยงทาส เครนตัวนี้เปรียบเสมือนปีศาจแถวที่ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน สลิงของมันเริ่มแตกเป็นขุยเหมือนเชือกฟางที่ใกล้ขาด มอเตอร์ส่งเสียงครางฮือๆตลอดเวลาที่ยกของหนัก แต่ในสายตาของเสี่ยชัย มันคือเครื่องพิมพ์แบงค์ที่จะหยุดทำงานไม่ได้ เขาเคยตวาดใส่วิศวกรหนุ่มจบใหม่ที่ชื่อธีระกลางที่ประชุม เมื่อธีระพยายามท้วงติงเรื่องความปลอดภัยว่า เครนมันร้องเตือนแล้วครับนาย สลิงมันรับน้ำหนักเกินพิกัดติดต่อกันมาหลายวันแล้ว ถ้าไม่พักเครื่องมันจะขาดเอานะครับ แต่คำตอบที่ได้จากเสี่ยชัยคือเสียงหัวเราะเยาะและคำพูดที่เสียดแทงหัวใจว่า คุณธีระ คุณจบวิศวะมาหรือจบการละครมาทำไมขี้กลัวจังวะ เหล็กมันไม่มีชีวิต มันไม่รู้จักเหนื่อยหรอก ถ้ามันพังผมซื้อใหม่ได้ แต่ถ้างานไม่เสร็จผมซื้อเวลาคืนไม่ได้ เข้าใจไหม คำสั่งเด็ดขาดของเสี่ยชัย เปรียบเสมือนประกาศสิทธิ์มรณะที่ไม่มีใครกล้าขัดขืน คนงานตาดำๆที่ต้องปีนขึ้นไปทำงานบนนั่งร้านสูงเสียดฟ้า ต่างก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำไปด้วยความหวาดผวา บรรยากาศในสายงานช่วงนั้นมันวังเวงผิดปกติ ทั้งๆที่มีแสงไฟสปอตไลท์ส่องสว่างจ้า แต่ทุกคนกลับรู้สึกเหมือนมีเงาดำทะมึนปกคลุมอยู่เหนือหัว คนงานพม่าเล่าลือกันว่า ตอนดึกๆ มักจะได้ยินเสียงเหมือนคนทุบเหล็กดังปั้ง ปั้ง ปั้ง มาจากยอดเสาเครน ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ข้างบน บ้างก็เห็นเงาตะคุ่มตะค่ำนั่งห้อยขาแกว่งไปมาอยู่บนคานคอนกรีต ราวกับว่ากำลังรอคอยอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงสัญญาณเตือนเล็กๆ ก่อนที่พายุใหญ่แห่งกรรมจะโหมกระหน่ำลงมาในอีกไม่ช้า
และแล้วคืนวันตัดสินชะตาก็มาถึง คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์สิ้นเดือนที่การจราจรบนถนนด้านล่างหนาแน่นเป็นพิเศษ แม้จะเป็นเวลาดึกดื่นค่อนคืนแล้ว แต่แสงไฟจากรถยนต์นับพันคันที่วิ่งลอดผ่านใต้อุโมงค์เหล็กของไซต์งานก่อสร้าง ยังคงสว่างไสวเป็นสายธาร ผู้คนเหล่านั้นต่างมุ่งหน้ากลับบ้านไปหาครอบครัว โดยไม่รู้เลยว่า มัจจุราชกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากด้านบนด้วยสายตาที่เย็นชา เสี่ยชัยเดินทางมาคุมงานด้วยตัวเองในคืนนี้ เพราะเป็นคืนสำคัญที่จะมีการยกชิ้นส่วนคานคอนกรีตตัวสุดท้ายของเฟสนี้ขึ้นติดตั้ง ถ้าทำสำเร็จเขาจะสามารถเบิกเงินงวดงานก้อนโตได้ทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น เสี่ยชัยยืนสั่งการอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ติดแอร์เย็นฉ่ำ จิบกาแฟราคาแพง พลางมองดูจอภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยความกระหยิ่มยิ้มย่อง เขาเห็นภาพเครนยักษ์ที่กำลังค่อยๆ ยกแผ่นปูนน้ำหนักกว่า 50 ตัน ลอยขึ้นจากพื้นดินอย่างช้าๆ เสียงมอเตอร์เครนดังกระหึ่มแข่งกับเสียงลมกรรโชกแรงที่พัดมาวูบใหญ่ ท้องฟ้าในคืนนั้นมืดสนิทไร้แสงจันทร์ ราวกับธรรมชาติกำลังปิดตาไม่ยอมรับรู้ความเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่ก้อนปูนมหึมากำลังลอยเคว้งอยู่กลางอากาศ เหนือถนนที่มีรถวิ่งขวักไขว่ วิศวกรหนุ่มธีระวิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาเสี่ยชัยอีกครั้ง ด้วยสีหน้าซีดเผือดยิ่งกว่ากระดาษ นายครับ ลมแรงเกินไปแล้วครับ เซ็นเซอร์วัดแรงลมมันร้องเตือนขีดแดงแล้ว เราต้องหยุดยกเดี๋ยวนี้ครับ ถ้าฝืนยกขึ้นไป เครนมันจะต้านลมไม่ไหว โครงสร้างมันล้าเต็มทีแล้วนะครับนาย หยุดเถอะครับ ผมไหว้ละ เสี่ยชัยหันมามองด้วยสายตาเกรี้ยวกราด เขากระแทกแก้วกาแฟลงบนโต๊ะจนน้ำกระฉอก แล้วตวาดกลับไปเสียงดังลั่นว่า หยุดบ้าอะไรตอนนี้ อีกแค่นิดเดียวก็จะวางลงล็อกแล้ว ถ้าหยุดตอนนี้ปูนที่ผสมไว้ก็แข็งหมดสิวะ ความเสียหายใครจะจ่าย คุณเหรอ บอกคนขับเครนให้เร่งเครื่องดึงขึ้นไปพ้นลมเดี๋ยวนี้ อย่าปอดแหก ผมรับผิดชอบทุกอย่าง เข้าใจไหม ธีระพยายามจะยื้อแย่งวิทยุสื่อสารเพื่อสั่งหยุดงาน แต่ถูกลูกน้องคนสนิทของเสี่ยชัยล็อกตัวไว้ เขาทำได้เพียงยืนมองภาพในจอมอนิเตอร์ด้วยหัวใจที่เต้นรัวเร็วราวกับกลองเพลง ความกลัวจับขั้วหัวใจ เพราะเขารู้ดีตามหลักวิชาการว่า แรงลมระดับนี้บวกกับน้ำหนักคอนกรีตและสภาพเครนที่เสื่อมโทรม มันคือสมการแห่งความตายที่ผลลัพธ์มีเพียงอย่างเดียว บนยอดเครนสูงลิ่ว คนขับเครนเหงื่อแตกพลั่ก มือที่คำบังคับสั่นระริกตามแรงสั่นสะเทือนของเครื่องจักร เขาได้ยินเสียงเอียดยาวดังจากรอกตัวบนสุด เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่หูแว่ว แต่มันดังสนั่นจนนกที่เกาะอยู่แตกฮือบินหนีไป สลิงเส้นหลักเริ่มตึงเขม็งจนส่งเสียงดีดตัวผึงผึงเป็นจังหวะ ราวกับเสียงนับถอยหลังระเบิดเวลา และในวินาทีที่ลมพายุพัดกระโชกแรงวูบใหญ่ปะทะเข้ากับแผ่นปูนที่แขวนอยู่นั้น แรงเหวี่ยงมหาศาลก็เกิดขึ้น วินาทีวิปโยคมาถึงเร็วกว่าที่ใครจะตั้งตัวทัน เสียงสลิงเส้นหลักขาดสะบั้นดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่าลงมากลางวง แดงดีดของสลิงที่ขาดฟาดไปถูกโครงเหล็ก จนเกิดประกายไฟแลบแปลบปลาบ น้ำหนักทั้งหมดกว่า 50 ตัน เทลงไปที่แขนเครนข้างเดียวทันที โครงสร้างเหล็กที่เก่าและล้าจากการใช้งานหนักมาตลอด 7 ชั่วโคตร ไม่สามารถรับแรงกระแทกไหว มันส่งเสียงร้องครวญครางก่อนจะบิดงอและฉีกขาดออกจากกัน เสียงเหล็กฉีกดังแสบแก้วหู บาดลึกเข้าไปในความรู้สึกของทุกคนที่ได้ยิน ภาพที่ปรากฏต่อหน้าต่อตาทุกคน คือแขนเครนขนาดยักษ์พร้อมก้อนปูนมหึมา ร่วงหล่นลงสู่พื้นถนนเบื้องล่างด้วยความเร็วของแรงโน้มถ่วง เงาทะมึนของมัจจุราชเหล็ก พาดทับลงไปบนแสงไฟหน้ารถที่กำลังวิ่งสวนไปมา เสียงกรีดร้องของผู้คนถูกกลบด้วยเสียงกระแทกดังตูมสนั่น เหมือนแผ่นดินไหว ฝุ่นคอนกรีตฟุ้งกระจายตลบอบอวนไปทั่วบริเวณ จนมองไม่เห็นอะไร นอกจากแสงสปอตไลท์ที่ส่องผ่านฝุ่นควัน เห็นเพียงซากปรักปรักหังเท่านั้น
ความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่ความวุ่นวายอยู่ชั่วอึดใจ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงไซเรน และเสียงร้องขอความช่วยเหลือระงมไปทั่วบริเวณ เสี่ยชัยวิ่งหน้าตั้งลงมาจากตู้คอนเทนเนอร์ด้วยขาที่สั่นทรา เขาภาวนาในใจขอให้ไม่มีใครเป็นอะไรมาก ขอให้เป็นรถบรรทุก หรือขอให้ทรัพย์สินเสียหายแค่เงินทอง เขายังคงห่วงตัวเองมากกว่าเพื่อนมนุษย์ แต่เมื่อฝุ่นจางลง ภาพความจริงตรงหน้าก็กระชากลมหายใจของเขาไปจนหมดสิ้น ท่ามกลางซากเหล็กและก้อนปูนที่ทับถมกันอยู่ มีรถเก๋งคันเล็กๆ สีขาวคันหนึ่ง ถูกทับจนแบนติดพื้น สภาพยับเยินจนจำเค้าเดิมแทบไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เสี่ยชัยต้องยืนตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาปคือป้ายทะเบียนรถที่หลุดกระเด็นออกมาตกอยู่แทบเท้าของเสี่ยชัย และตุ๊กตาหมีตัวโปรดที่แขวนอยู่หน้ารถ มันคือรถของน้องไมายลูกสาวเพียงคนเดียวของเสี่ยชัย ที่เพิ่งจะโทรบอกพ่อเมื่อชั่วโมงก่อนว่ากำลังขับรถกลับมาจากงานฉลองเรียนจบปริญญาโท และจะใช้เส้นทางนี้ เพราะพ่อบอกว่าเป็นทางลัดที่ใกล้บ้านที่สุด จะได้รีบเอาใบปริญญามาอวดพ่อ วินาทีนั้น โลกทั้งใบของเสี่ยชัยถล่มลงมาทับหัวใจของเขาหนักหนาสาหัสยิ่งกว่าเครนที่ถล่มลงมาเสียอีก เขาทรุดฮวบลงกับพื้น เข่าอ่อนแรง ร้องเรียกชื่อลูกสาวเสียงหลง น้ำตาของลูกผู้ชายที่เคยเย่อหยิ่งในอำนาจเงิน ไหลพรากออกมาปนกับฝุ่นผงคอนกรีต เขาพยายามจะวิ่งเข้าไปขุดคุ้ยซากปรักปรักหังด้วยมือเปล่า ปากก็พร่ำบอกว่า พ่ออยู่นี่ลูก พ่ออยู่นี่ โดยไม่สนเศษเหล็กที่บาดมือจนเลือดไหลอาบ แต่มันสายเกินไปแล้ว กฎแห่งกรรมได้ทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรงและโหดร้ายที่สุด สิ่งที่เสี่ยชัยสร้างขึ้นด้วยความโลภ ความมักง่าย และการทุจริต บัดนี้มันได้ย้อนกลับมาพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไป มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่รถของลูกสาวเขามาอยู่ตรงจุดนั้นพอดี แต่มันคือผลลัพธ์ของการกระทำที่เขาเป็นคนกำหนดเองทุกอย่าง เขาเป็นคนสั่งให้ใช้เครนเก่า เขาเป็นคนสั่งให้เร่งงาน และเขาเป็นคนสั่งให้ยกของข้ามหัวคนอื่น ความประมาทของพ่อได้กลายเป็นเพชฌฆาตที่ลงมือสังหารลูกตัวเอง เสียงร้องไห้โฮของเสี่ยชัยดังแข่งกับเสียงไซเรนรถพยาบาล เป็นเสียงแห่งความเจ็บปวดที่เงินหมื่นล้านก็เยียวยาไม่ได้ ภาพของพ่อที่กอดเศษเหล็กซากรถ ร้องไห้แทบขาดใจ กลายเป็นภาพจำที่สะเทือนใจเจ้าหน้าที่กู้ภัย และไทยมุงทุกคนในคืนนั้น มันคือบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยชีวิต บทเรียนที่สอนให้รู้ว่า บนถนนแห่งความโลภไม่มีใครหนีพ้นหลุมพรางที่ตัวเองขุดไว้ และกรรมหนักจากการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น มักจะตามทันในชาตินี้ เร็วยิ่งกว่าจรวด และแรงยิ่งกว่าเครนถล่ม
งานศพของน้องมายถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่สมฐานะลูกสาวเจ้าสัว พวงหรีดจากคนใหญ่โตเต็มศาลา ดอกไม้ประดับเมรุสั่งนำเข้าจากต่างประเทศราคาหลายแสน แขกเหรื่อในงานต่างพากันกระซิบกระซาบถึงโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นด้วยความเวทนา แต่สำหรับเสี่ยชัยแล้ว ความหรูหราเหล่านี้มันว่างเปล่าเหลือเกิน เขาเพิ่งตระหนักได้ในวันที่สายเกินไปว่า เงินทองกองเท่าภูเขาที่เขาหามาทั้งชีวิตด้วยเล่ห์เหลี่ยมกลโกง บัดนี้มันไม่มีค่าอะไรเลย เมื่อเทียบกับลมหายใจของลูกสาวที่จากไป เขาพยายามจะยัดเงินใส่ซองทำบุญเป็นล้านๆเพื่อหวังจะซื้อบุญกุศลส่งให้ลูก แต่ในใจลึกๆ เขารู้ดีว่า บุญนั้นซื้อไม่ได้ และบาปที่เขาทำไว้ มันหนักหนาสาหัสเกินกว่าจะลบล้างด้วยธนบัตร หลังเหตุการณ์คืนนั้น ชีวิตของเสี่ยชัยก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเท้า แม้ว่าเขาจะใช้เงินและเส้นสายวิ่งเต้นคดีจนรอดพ้นจากการติดคุกได้ตามฟอร์มของคนรวย แต่เขาก็ไม่สามารถรอดพ้นจากคุกในใจที่ขังเขาไว้ตลอดกาล ทุกคืนเขาต้องสะดุ้งตื่นเพราะฝันเห็นภาพรถของลูกสาวที่ถูกทับแบน เสียงร้องไห้ของลูกก้องอยู่ในหู จนเขาต้องพึ่งยานอนหลับและเหล้าเพื่อข่มตานอน ธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองก็เริ่มดิ่งลงเหว เพราะชื่อเสียงที่ป่นปี้ไม่มีใครกล้าจ้างงาน สังคมรุมประนามสาปแช่ง ยิ่งไปกว่านั้น สุขภาพกายของเขาก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว โรคร้ายรุมเร้าเหมือนร่างกายกำลังเอาคืน จากเสี่ยใหญ่ผู้ทรงอิทธิพล กลายเป็นชายแก่ที่เดินหลังค่อม แววตาเหม่อลอย เหมือนคนตายทั้งเป็น คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของเสี่ยชัยไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางวิศวกรรม แต่มันคือกรณีศึกษาทางธรรมที่ชัดเจนที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคปัจจุบัน มันสอนให้เราเห็นสัจธรรมความจริงข้อหนึ่งว่า ความสำเร็จที่สร้างบนรากฐานของการทุจริต เปรียบเสมือนตึกสูงที่ไร้เสาเข็ม มันอาจจะดูยิ่งใหญ่เสียดฟ้าในช่วงแรก แต่สุดท้ายมันจะพังทลายลงมาทับเจ้าของจนไม่เหลือซาก เราลองมาถอดรหัสธรรมะจากเรื่องนี้กันครับว่า เราจะปลุกมโนธรรมในใจให้ตื่นรู้จากโศกนาฏกรรมนี้ได้อย่างไร เพื่อไม่ให้ชีวิตของเราต้องพังคลืนลงมาเหมือนเครนตัวนั้น ข้อแรก กิเลสคือวิศวกรที่ห่วยที่สุด ความโลภ ความโกรธ ความหลง คือช่างก่อสร้างที่ไว้ใจไม่ได้ที่สุด ถ้าเราปล่อยให้ความโลภมาเป็นคนออกแบบชีวิต ให้ความมักง่ายมาเป็นคนคุมงานก่อสร้าง ชีวิตของเราก็จะออกมาบิดเบี้ยวและเปราะบางเหมือนตึกที่เสี่ยชัยสร้าง เราอาจจะโกงเขาแล้วรวยเร็ว เราอาจจะเอาเปรียบคนอื่นแล้วได้งานสบาย แต่เชื่อเถอะครับว่า โครงสร้างชีวิตแบบนั้นมันรับน้ำหนักแห่งความจริงไม่ได้ วันใดที่มีพายุแห่งวิบากกรรมพัดมา ชีวิตปลอมๆนั้นก็จะพังทลายลงทันที ข้อ 2 กรรมคือบุมแมรงที่แม่นยำที่สุด หลายคนชอบคิดว่าทำชั่วได้ดีมีถมไป โกงเขาแล้วรวยนั่งชูคอมีเยอะแยะ ใช่ครับ ในระยะสั้นมันอาจจะดูเป็นแบบนั้น เพราะบุญเก่ายังค้ำจุนอยู่ แต่กฎแห่งกรรมทำงานเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว และเมื่อมันเหวี่ยงกลับมา มันมักจะเล็งเป้าไปที่จุดอ่อนใจที่เราหวงแหนที่สุด เหมือนที่เสี่ยชัยเสียลูกสาวไป เพราะนั่นคือสิ่งที่เขารักยิ่งกว่าเงินทอง การเบียดเบียนผู้อื่นสุดท้ายคือการเบียดเบียนตนเอง การขโมยความปลอดภัยของคนอื่น คือการขโมยความสุขของตัวเองในอนาคต แล้วเราจะทำอย่างไร จะสร้างชีวิตอย่างไรให้มั่นคงและปลอดภัยอย่างแท้จริง คำตอบคืออยู่ที่การกลับมาลงเสาเอกให้กับใจของตัวเองใหม่ครับ เสาเอกต้นนั้นมีชื่อว่า ความซื่อสัตย์หรือสัจจะบารมี ความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่เรื่องของศีลธรรมสวยงาม แต่มันคือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุดในโลก การทำงานด้วยความสุจริต ไม่คดโกง ไม่เอาเปรียบ อาจจะทำให้เรารวยช้ากว่าคนอื่น อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นในช่วงแรก แต่เชื่อเถอะครับว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ มันคือเงินเย็นที่จะนำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้เราและครอบครัว มันคือรากฐานที่แข็งแกร่ง ที่ต่อให้เจอมรสุมชีวิตหนักแค่ไหน เราก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราสามารถล้มตัวลงนอนหลับได้อย่างสนิทใจในทุกค่ำคืน โดยไม่ต้องผวาตื่นเพราะเสียงเรียกของมโนธรรมสำนึก สำหรับใครที่กำลังทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นวิศวกร เป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือเป็นพนักงานออฟฟิศ ขอให้จำภาพเครนถล่มนี้ไว้เตือนใจครับ ทุกครั้งที่คุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรที่หมิ่นเมต่อความถูกต้อง เพียงเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์เล็กน้อย ขอให้ถามตัวเองดัง ๆ ว่า คุ้มไหมที่จะเอาชีวิตทั้งชีวิต เอาชื่อเสียง และเอาความสุขของครอบครัวไปแลกกับเศษเงินเหล่านั้น ถ้าคำตอบคือไม่ ก็จงถอยออกมา แล้วเลือกเดินบนทางที่ถูกต้องเถอะครับ ทางรอดเดียวที่พระพุทธองค์ทรงทิ้งไว้ให้เรา ไม่ใช่พิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ หรือการบนบานศาลกล่าว แต่คือการสร้างเหตุที่ดีในปัจจุบัน หยุดสร้างกรรมใหม่ หยุดเบียดเบียนผู้อื่น แล้วหันมาสร้างประโยชน์ให้โลกตามกำลังของเรา เพียงเท่านี้คุณก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีรากฐานชีวิตที่มั่นคง ดั่งภูผาหินแท่งทึบที่ไม่สะเทือนในแรงลม สุดท้ายนี้ผมขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้สั้นๆ ครับ ตึกสูงวัดกันที่ความสูงของยอด แต่คุณค่าของคนวัดกันที่ความสูงของใจ อย่ามัวแต่แข่งกันสร้างตึกให้สูงเสียดฟ้า จนลืมดูว่ารากฐานของใจเราเน่าเฟะหรือเปล่า เพราะวันที่ล้มลง ความสูงจะไม่มีความหมาย เหลือไว้เพียงความดีและความชั่วเท่านั้น ที่จะเป็นเงาตามตัวเราไปตลอดกาล ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการในวันนี้ ขอให้ความดีในใจของคุณตื่นรู้ และเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต สวัสดีครับ